คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าออร่าไหมครับ ออร่าคืออะไร ออร่าคือแสง ออร่าคือพลังงาน ออร่าอยู่ที่ไหน แล้วออร่ามีความสำคัญยังไง วันนี้ไปค้นพบคำตอบของคำว่าออร่าด้วยกันครับ สวัสดีครับ ผมพงศกรจินดาวัฒนะ รายการวิทยาปาฏิหาริย์ by พงศกร วันนี้ครับเราจะมาชวนคุณผู้ชมคุยกันถึงคำว่าออร่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ปกติแล้วมนุษย์เรามีสัมผัสเรื่องราวของการรับรู้รูปรสกลิ่นเสียงที่เราได้ยินแล้วก็สัมผัสที่เราแตะต้องได้นี่คือสัมผัสพื้นฐานของมนุษย์แต่ออร่านี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มนุษย์เรามีแต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ คุณผู้ชมครับผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เธอมีความพิเศษมากๆคือเธอจะรู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยพูดจริงหรือพูดโกหกตอนแรกเราก็ไม่รู้นะว่าเขารู้ได้ยังไงแต่ทุกครั้งที่เขาพูดเนี่ยมันมักจะถูกแล้วก็ตรงเสมออย่างเช่นเวลาที่ผมไปคุยกับเพื่อนคนหนึ่งชื่อกอไก่เขาอาจจะพูดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งแต่เพื่อนขอไข่ที่เป็นเพื่อนสนิทกับผมมาบอกว่าเฮ้ยแกเขาโกหกบอกเอ้ยคุณรู้ได้ยังไงก็เขาก็พูดเราไม่รู้หรอกจริงหรือโกหกฉันเห็นฉันเห็นออร่าของเขาเขาสัมผัสที่หกอันนี้ได้นั่นคือเขาเห็นออร่าของคน ออร่าคืออะไรออร่าคือสนามพลังงานที่อยู่รอบตัวมนุษย์ครับอธิบายว่าเป็นเอ๊ะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นไฟฟ้าคลื่นความร้อนอะไรกันแน่อันนี้บอกยากแต่ว่ามันคือพลังงานที่มนุษย์เนี่ยแผ่ออกมาออร่าของคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสภาวะอารมณ์แล้วก็สภาวะของร่างกายในเวลานั้นครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นช่วงวันเวลาที่เรารู้สึกจิตใจสบายจิตใจผ่องใส มีความสุขออร่าของเราก็จะมีสีอ่อนๆสีเหลืองสีสดใสสีเขียวนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงที่เราหงุดหงิดนอนไม่หลับมีความกังวลมีความทุกข์ใจออร่าของเราก็จะสีหม่นลงเป็นสีดำสีม่วงสีเข้มปกติตาเรามองไม่เห็นหรอกครับแต่ถ้าคนที่มีสัมผัสพิเศษอย่างเพื่อนขอไข่ของผมเนี่ยเขาสามารถสัมผัสออร่าของคนได้นั่นคือเขามองเห็นรัศมีที่มันเรืองแสงออกมาจากร่างของคนได้นี่เองถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาบอกผมได้ว่ากอไก่กำลังโกหกเพราะเขาเห็นออร่าสีที่มันดูหม่นดูเข้มไม่สอดคล้องกับสิ่งที่กอไก่กำลังบอกกับผมและต่อมาในภายหลังเราก็พิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่ขอไข่บอกว่ากอไก่โกหกเนี่ยมันคือเรื่องจริงกอไก่โกหกจริงๆเรื่องของออร่าเนี่ยครับมีความพยายามที่จะพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หลายๆวิธีการหลายๆเครื่องมือนะครับมีการผลิตกล้องบางอย่างที่สามารถจับแสงอินฟราเรดจับแสงคลื่นพิเศษที่สายตาของมนุษย์มองไม่เห็นได้ นะครับ เรียกว่ากล้องเกอร์เลียน สามารถที่จะถ่ายคนแล้วเห็นรัศมีเรืองออกมาได้ และเขาพบว่ามันสามารถจับออร่าของคนได้ครับ ถ้าเขาถ่ายคนที่กำลังมีความสุข เขาก็จะเห็นรัศมีที่อยู่รอบตัวคนนั้นเนี่ยเรืองแสงสดใส แต่ถ้าคนนั้นกำลังหม่นเศร้า รังสีหรือรัศมีของคนนั้นเนี่ยมีสีที่เข้ม นี่คือความพยายามของวิทยาศาสตร์ที่จะพิสูจน์ว่าออร่าหรือพลังงานแสงรอบตัวของเราเนี่ยมีความจริง และสามารถจับต้องได้ด้วยเครื่องมือบางอย่าง หลายคนก็เลยอาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วที่เพื่อนขอไข่ของผมเห็นน่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง ทางการแพทย์ก็จะมีความพยายามที่จะอธิบายเรื่องราวเหล่านี้ด้วยกลุ่มอาการหนึ่งที่เราเรียกว่า synesthesia นะครับปกติแล้วเซลล์สมองของเราอ่ะก็จะมีหน้าที่ต่างๆกัน เช่นเซลล์นี้รับรู้กลิ่น เซลล์นี้รับรู้แสง แต่สำหรับกลุ่มคนที่เป็น synesthesia เขาพบว่ามันจะมีความเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาทที่ทำหน้าที่สองอย่างเข้าด้วยกัน อย่างขอไข่ของผมเห็นคนแล้วเห็นแสง เซลล์ของเธออ่ะก็คือจะเชื่อมโยงความรับรู้ของการมองเห็นกับความรับรู้ของการเห็นแสงเข้าด้วยกันทำให้เห็นคนที่อยู่ตรงหน้าแล้วสามารถเห็นออร่าได้ synesthesia ไม่ได้เป็นเรื่องของการเห็นออร่าอย่างเดียว คนที่อยู่ในกลุ่มอาการ synesthesia บางคนเห็นอาหารแล้วสามารถสัมผัสได้ถึงความสุขความทุกข์ของคนทำ บอกได้เลยว่ากินอาหารนี้คนทำกำลังมีความเศร้า เพราะอาหารรสชาติมันดูเศร้า เออ อันนี้คือสิ่งที่คนที่เป็น synesthesia บอก ซึ่งเหล่านี้เนี่ยการแพทย์เขาก็พยายามอธิบายว่ามันเป็นการเชื่อมโยงกันของเซลล์ประสาทที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน แต่ว่าแปลผลออกมาพร้อมกันครับ ด้วยความสนใจของ synesthesia แล้วก็ด้วยประสบการณ์ผมก็เลยเอามาเขียนเป็นนวนิยายเรื่องนี้เลื่อมลวงเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งหริจันทร์นางเอกของเราเป็นคนที่เห็นออร่าคนได้ เธอพบว่าเพื่อนรักของเธอเนี่ยอยู่ๆก็ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตไปหริจันทร์ก็เลยเดินทางมาเพื่อที่จะค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ สิ่งที่หริจันทร์เจอโดยภายนอกนะครับ ทุกคนน่ะรักเพื่อนของเธอมาก ทุกคนรู้สึกว่าเพื่อนของเธอเป็นคนดี ทุกคนเสียใจที่เพื่อนของเธอเสียชีวิตไป แต่เพราะหริจันทร์เห็นออร่าหริจันทร์ก็เลยรู้ว่าทุกคนอ่ะโกหกหมดเลย เพราะฉะนั้นยิ่งคุยไปหริจันทร์ก็ยิ่งเห็นว่าโอ้โหคนนั้นก็มีสิทธิ์จะเป็นฆาตกร คนนี้ก็มีสิทธิ์จะเป็นฆาตกร เพราะทุกคนเนี่ยที่ฉากหน้าดูยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะสุดท้ายแล้วคือเกลียดเพื่อนของเธอ แล้วใครกันแน่ที่จะเป็นฆาตกรตัวจริง และนี่เองจึงเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าเลื่อมลวง คนเราอาจจะโกหกด้วยวาจาได้แต่ออร่าของคนเราโกหกกันไม่ได้ครับ ถ้าสนใจอยากลองอ่านเรื่องราวของเลื่อมลวง เอาใจช่วยหริจันทร์ให้หาตัวคนร้ายที่ฆ่าเพื่อนของเธอให้ได้ สามารถสั่งซื้อเลื่อมลวงได้ตามช่องทางต่างๆของ Group Publishing นะครับ คุณผู้ชมครับ เราพูดกันถึงว่าออร่ามันคือพลังงานแสงที่อยู่รอบตัว มีเครื่องมือพิเศษ มีผู้ที่มีสัมผัสพิเศษที่จะสามารถมองเห็นได้ แต่คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราเองถึงแม้ว่าบางครั้งเราไม่เห็นออร่าเนี่ย แต่เราสามารถที่จะฟีลมัน สามารถที่จะสัมผัสมันได้เหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่น คนบางคนอ่ะเดินเข้ามาในห้องแล้วโอ้โหแบบเรารู้สึกห้องมันสว่างจังเลย หรือคนบางคนเราอยู่ใกล้แล้วเรารู้สึกอยู่ใกล้เขาแล้วพลังบวกอ่ะ เรามีความสุขจังที่อยู่ใกล้คนนี้ นั่นแหละมันคือออร่าที่มันเปล่งมาจากตัวของเขา แล้วเราก็สามารถสัมผัสได้ หรือว่าบางคนเข้าใกล้ทีไรโหอึดอัดทุกที ไม่อยากอยู่ใกล้คนนี้เลยทั้งๆที่ก็ไม่มีอะไร คุณผู้ชมกำลังสัมผัสออร่าของเขาแล้วล่ะครับ จากเรื่องราวที่ผมเล่ามาทั้งหมด คุณผู้ชมคิดว่าอย่างไรบ้างครับ เป็นเรื่องราวที่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ หรือเป็นเรื่องราวของปาฏิหาริย์ที่คนบางคนสามารถเห็นออร่าได้ เรื่องราวของออร่าครับทำให้ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าเมื่อจิตใจของเราสงบ เมื่อจิตใจของเราสบาย ออร่าจะแจ่มใส แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นทุกข์ที่เราป่วย ออร่าของเราอาจจะหม่นหมอง เพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนให้พวกเราทุกคนเนี่ยพยายามทำกิจกรรมต่างๆ นั่งสมาธิ สวดมนต์ ไหว้พระ หรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ร่างกายของเราอ่ะมีจิตใจที่สุขสงบแจ่มใส เพื่อที่เราจะมีออร่าที่ดี แล้วเราก็จะมีชีวิตที่มีความสุขนะครับ สำหรับคุณผู้ชมล่ะครับ ถ้าเลือกได้คุณผู้ชมอยากมีความสามารถมองเห็นออร่าของคนอื่นได้หรือเปล่า แต่ถ้าถามผมอยากเห็นไหม เออเนาะ ขอกลับไปคิดดูก่อนได้ไหมอ่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาตอบในเทปต่อไป <laughs> จริงๆก็อยากเห็นนะ แต่พอมาคิด เอ๊ะ หรือจะไม่เห็นดี ยากอยู่ ถ้าอยากเห็นหรือไม่อยากเห็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือถ้าใครที่เคยมีประสบการณ์ในลักษณะแบบนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังได้ครับ แล้วก่อนที่จะจบรายการไปในวันนี้คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ อย่างไรก็ตาม เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในเทปต่อไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ